รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีใครรู้จริงปะ รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน บนเส้นทางแห่งหวัง พวกเรากำลังจะไปหนใด ตัวเราเองก็ไม่รู้ รู้แค่เพียงล้มแล้วลุกยืนใหม่ แต่ไม่หวังกำลังใจ กันและกันบนถนนสายดนตรี ที่อยู่กันมา30 ปี คนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเลยเปื่อยเดินต่อไปหากยังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เห็นไหมนั่นฝูงนกโกบินจากรวงลังตอนเช้าเช้าเราจะอยู่บนโลกอย่างไรหากไม่คิดขนควายเห็นไหมนั่นฝูงนกโกบินจากรวงลังตอนเช้าเช้าเราจะอยู่บนโลกอย่างไรหากไม่คิดขนควาย
สวัสดีค่ะ อยู่กับจีดานะคะ กับ Carabao 30 ปี The Journey Phenomenon ค่ะ และครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
มดตัวหนึ่งเดินตรวจลาดตระเวน เพราะมันเป็นอาณาเขตนางพญา
หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าคาราบาวเนี่ยทำเพลงประกอบภาพยนตร์มากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะไปชมภาพคอนเสิร์ตคาราบาวกันแล้ว เราจะยังไปฟังเพลงประกอบภาพยนตร์ของคาราบาวกันด้วยนะคะ กับชื่อตอน Carabao Best Soundtrack ค่ะ
บรรพชน
ถ้าพูดถึงเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ ที่น้าแอดทั้งแต่งแล้วก็ร้องเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายเพลงนะคะ แต่ว่ามีเพลงหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ที่ฟังแล้วฮึกเหิมมากๆค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวหมู่บ้านบางระจันนะคะ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องบางระจันกับเพลงนี้ค่ะ บางระจันวันเพ็ญ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นเม่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง
ครับ คณิตจินุกูลครับ ที่มาที่ไปที่ได้ร่วมงานกับแอดก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่เราทำบางระจันกับอังเคิลเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะต้องมีเพลง คนที่จะเหมาะ ก็น่าจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่ามีแฟนเพลงอยู่เยอะแล้วก็สามารถจะเข้าถึงใน ระดับ กลางลงล่างได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่แอดน่าจะเหมาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้ฟังเพลง เจ้าตากของพี่แอดแล้วด้วยแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะไปกันได้กับหนังที่ต้องการความฮึกเหิมอะไรเงี้ย พยายามจะทวนพยายามจะป้อนข้อมูลให้แกนะจนมีอยู่ครั้งหนึ่งจับได้ว่าใกล้ลอยกระทงอ่ะ แกก็โทรมาถามเลยว่าเฮ้ย ตอนนั้น ค่ายบางจันแตกช่วงไหนอะไรยังไง วันดีคืนดีพอมัน final แล้วแกก็เรียกเราเข้าไปฟังเลยเราก็เฮ้ย เซอร์ไพรส์เลยแต่งได้ยังไงอ่ะ แก จะถึงวันลอยกระทงแล้วแกเพิ่งแต่งออก แกเพิ่ง นึกท่อนนั้นออกซึ่งเราฟัง ฉลาดมากคนในพวกนั้นน่ะ มีชีวิตอยู่ไม่ถึงวัน ลอยกระทงซึ่งน่าเสียดายมาก หลังจาก เจ้าตากแล้วเนี่ยยังไม่มีเพลงไหนที่มันปลุกเร้าได้ ในระดับนี้อีกเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบ มันเหมือนกับนี่แหละรอเพลงอีกเพลงหนึ่งอ่ะซึ่งแล้วตัวหนังเองก็แบบ ไปตอบโจทย์นี้ด้วยว่าแบบ เฮ้ยหนังมันก็พูดถึงการรักแผ่นดินถิ่นเกิดเพลงมันก็ปลุกเร้ามากมันก็เลยอุ้มสมกันไปมั้งฮะจากเพลงที่เรามีความรู้สึก เพราะอยู่ ประมาณนึงอะนะ แต่ว่าไปเรื่อยๆแล้วเพราะขึ้นเรื่อยๆอะ
บางระจัน บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ วัดต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ดำรอเพิ่งรอเมื่อวานซืนของกองสีมิให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจยังยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจัน
หลังจากภาคแรกนี่มันถึง10 ปี มันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาแหละมันเป็นเรื่องที่หยิบเอาสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันที่เกิดความแตกแยก ขึ้นมาพูดถึงทำให้เราสามารถจะหยิบเอาสถานการณ์นั้นมาผูกยกเป็นตัวอย่างได้ว่าถ้าเกิดเราไม่ สามัคคีกันเนี่ยมันก็อาจจะสิ้นชาติได้สิ้นแผ่นดินได้
ที่ชาวบ้านเข้มแข็งเยี่ยงบ้านละจัน ก็เพราะว่าถูกพวกมึงข่มเหงรังแก และถ้ามึงยังไม่เลิก ก็จะมีบ้านละจันต่อไปไม่จบสิ้น
ถึงเวลาที่พวกมึงต้องเลือกจะอยู่ หรือจะตาย
จริงแล้วมันก็เหมือนกับว่า กลายเป็นเครื่องหมายการค้าไปแล้วก็ถ้าเกิดเอาคนอื่นมามันอาจจะไม่ใช่เป็นของปลอมพระนครเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นพี่แอดอีกครั้งหนึ่งซึ่งบาวีก็ รับเล่นเรื่องบางระจัน2ก็เลยมีโอกาสได้ เอาคนสองวัยมาเจอกัน
ศึก บางระจัน สู้กันตายไปข้างหนึ่ง แต่ยังพอมีที่พึ่งพระอาจารย์ธรรมโชติเล็ดรอดปลอดภัย ศูนย์รวมหัวใจผู้กล้า ได้นำพานักรบพาประเทศรวมกลุ่มอยู่ชุมชนเขานางบวชเก็บความเจ็บปวดรวบร้าวไว้ในใจ กูจะไม่ยอมเป็นทาสใคร
ฝ่ายพระยาเหล็ก ทหารเอกแห่งกรุงศรี ปล้นเสบียงพม่าจนถูกตี โชคยังดีนายมันช่วยไว้ทัน จึงพากันมาอยู่เขานางบวชจนเป็นเหตุให้คิดเห็นแตกต่าง แยกไปคนละทิศละทางประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยบางระจัน หมดสามัคคีคงหมดกัน
สวรรค์ท่านรู้ เราก็รู้ใครศัตรูใครข้าศึก
สวรรค์ท่านรู้เราต่างรู้ใครศัตรูใครข้าศึก
แต่ศัตรูผู้น่ากลัวในส่วนลึกนั่นคือคนไทยอย่างแต่ความสามัคคี
ขอดวงวิญญาณบรรพชนแห่งบ้านระจันน้อมนำคนไทยสู่สติ
คืนความรักความสามัคคีไปกอบกู้แผ่นดินนี้ไม่ให้กลายเป็นทาสใคร ไม่ขอกลายเป็นทาสใคร
ประเด็นเพลงของพี่แอดเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของสังคมเยอะนะแต่ว่าผมว่าประเด็นเรื่องของอิสรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยอ่ะเรากำลังพูดถึงเรื่องของ อะไรฮะสงครามอ่ะ